สวัสดีครับ มีพี่ๆหลายท่านถามผมมาว่า เลี้ยงในกระบะปูนชั่วคราวระหว่างเตรียมขุดหนองเนี่ย รอดไหมนะครับ ก็เลี้ยงได้ดีนะครับ แล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรตามมาเนาะ แต่มีออกซิเจนมาช่วยนะครับ ลูกหอยก็ โตดีนะครับ เพราะว่าเรา control อาหารได้นะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหารกุ้งนะครับ อาหารกุ้ง ครับ นี่ครับ นี่แม่ใหญ่อยู่นี่ แม่ใหญ่ก่อนเกิดลูกแล้วนะครับ มีลูกน้องนะครับ นี่แม่ใหญ่อยู่นี่น้องเขาอยู่ต่อไปนะครับ ไม่กวนละนะครับ ก็เลี้ยงได้ดีครับ ใช้ออกซิเจนตัว300กว่าบาทใน แอป Lazada มีขายทั่วไปครับนะครับ ให้ไปเลยนะครับ น้องหอยก็ โอเค ว่าด้วยอาหารกุ้งนะครับ อาหารชนิดจม มีขายใน Lazada เช่นกันครับ อย่างเงี้ยใช้ได้นานครับ อยู่ได้นาน ผมสั่งมา 2 โลฮะ ยัง ใช้ได้เป็นหลายเดือน มากๆครับ แล้วหอยไม่ได้กินอาหารเยอะเท่าไหร่